มาเลี้ยงเลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะ จะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะ บริเวณวัดนะคะ เข้าโรงเรียนก่อนเข้าเกณฑ์ก็คือเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้ ผงธุลี กระดูกหรือของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เขาจะเอามาไว้กันเป็น ข้างๆ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ มันจะมีพวกขี้โคลนพวกอะไร น้ำฝนมาแช่อยู่ในนี้เป็นแอ่งเป็นถ่าย เป็นคลิปให้ดูค่ะ เป็นศูนย์เด็กเล็กค่ะ ธรรมดา ของเราบ้านนอกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน่าให้เป็นศูนย์เด็กเล็กประจำหมู่บ้านของเรานะคะ นี่ก็ เดินมาข้างนอกค่ะ เดินมาเดินมาดูเรื่อยๆ เดินดูทัศนียภาพอันนี้มามาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะ ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนค่ะสังกัดของอบต.ตำบลของเรานะคะ จะมีทั้งหมดประมาณห้าหมู่บ้านค่ะ ที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเข้าโรงเรียนก่อนเข้าเกณฑ์ก็คือเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้เป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะ สมัยก่อนเมื่อ เมื่อตอน ยายยังเล็กๆนะคะทำนาพ่อแม่พี่น้องเขาก็เอาเด็กๆมาฝากไว้กับผู้ดูแลเด็กทาง ส่วนของอบต.เขา จัดสรรงบประมาณมา หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ มันจะมีพวกขี้โคลนพวกอะไร น้ำฝนมาแช่อยู่ในนี้เป็นแอ่งเป็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ยายพา ยายแก่เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ตอนพระเวสสันดร เข้าเมืองค่ะ อันนี้จะเป็น ส่วนทางของพระอาจารย์ท่าน อนุโมทนาให้ทาง คุณยายแก่เขาบอกว่าเขาอยากมา เยี่ยมเพื่อนเขา พอดียายเดินผ่านมายายเห็นท่อน้ำมัน มีน้ำพุ่งขึ้นมา ยายคิดว่าเป็นท่อน้ำเป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะ สมัยก่อน เมื่อ เมื่อตอน ยายยังเล็กๆนะคะค่ะหน้าฝนก็อย่างนี้แหละค่ะ ชนบทก็อย่างนี้นะคะ ไม่ไม่สวยงามเหมือนหน้าแล้งนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ยายก็ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ อันนี้แถวชนบทบ้านนอกเราก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เขาจะมีธาตุ ธาตุใส่ ถ้าเป็นบริเวณวัดเนี่ยก็จะเป็นมีดินทรายมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นที่วัดค่ะ มาอุ้มลูกอุ้มหลานอุ้มน้องแตกไปดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะคะมันจะเป็น ท่อน้ำเสียของทางประปาหมู่บ้านของเราเขาปล่อย ปล่อยน้ำตรงนี้ออกนะคะภาพ ข้างๆวัดนี่แหละค่ะยายไม่ได้เข้าไปในวัดเลยนะคะน้ำแตกไปดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะคะมันจะเป็น ท่อน้ำเสียของทางประปาหมู่บ้านของเราเขาปล่อย ปล่อยน้ำตรงนี้ออกนะคะถ้าเป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะสมัยก่อนอ่าเมื่อ อ่าเมื่อตอน ยายยังเล็กๆนะคะนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะ แตกไปดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะคะมันจะเป็น ท่อน้ำเสียของทางประปาหมู่บ้านของเราเขาปล่อย ปล่อยน้ำตรงนี้ออกนะคะเป็นเป็นบวกเนาะเขาเรียกเนาะคนบ้านๆเราเรียกบวก เป็นแอ่งน้ำนะคะแล้วก็เอาวัวควายมาเลี้ยงกันตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งเป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะสมัยก่อนอ่าเมื่อ อ่าเมื่อตอน ยายยังเล็กๆนะคะมาเลี้ยง เลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะจะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะบริเวณวัดนะคะเป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะสมัยก่อนอ่าเมื่อ อ่าเมื่อตอน ยายยังเล็กๆนะคะที่แวะมา เห็นคลิปคุณยายก็ กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะอย่าปัดคลิปยายทิ้งล่ะ เป็นกำลังใจสู้ๆกันด้วยกันนะเป็นห้านหมอลำหมอลำ คนบ้านนอกคนอีสานก็ชอบดูหมอลำนะคะ เขาก็จะเอาห้านหมอลำมาตรงนี้ค่ะทำเป็น อาจจะว่าเข้าโรงเรียนก่อนเข้าเกณฑ์ก็คือเป็น ศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้อันแตกไปดูใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะคะมันจะเป็น ท่อน้ำเสียของทางประปาหมู่บ้านของเราเขาปล่อย ปล่อยน้ำตรงนี้ออกนะคะ เป็นเป็นบวกเนาะเขาเรียกเนาะคนบ้านๆเราเรียกบวก เป็นแอ่งน้ำนะคะแล้วก็เอาวัวควายมาเลี้ยงกันตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งสังกัดของอบต.ตำบลของเรานะคะ จะมีทั้งหมดประมาณห้าหมู่บ้านค่ะที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเข้าโรงเรียนก่อนเข้าเกณฑ์ก็คือเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้เข้าโรงเรียนก่อนเข้าเกณฑ์ก็คือเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้ ที่ยายชี้ให้ดูค่ะ พากันเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เอาเดินมารอบๆนี้แล้วก็อาจจะไปตามคุณยายก่อนนะคะมาเลี้ยง เลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะจะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะบริเวณวัดนะคะบริเวณวัดอันนี้ก็จะเป็น ศูนย์เด็กเล็กของหมู่บ้านเรานะคะ ทั้งหมดจะมาเอา ลูกๆหลานๆมามาเลี้ยง เลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะจะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะบริเวณวัดนะคะอันนี้มามาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะตอนพระเวสสันดร เข้าเมืองค่ะ อันนี้จะเป็น ส่วนทางของพระอาจารย์ท่าน อนุโมทนาให้ทาง เป็นวัดเก่าแก่นะคะ อันนี้แถวชนบทบ้านนอกเราก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะเขาจะมีธาตุ ธาตุใส่ อันนี้มามาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ยายพา ยายแก่เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ อันนี้มามาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะค่ะหน้าฝนก็อย่างนี้แหละค่ะชนบทก็อย่างนี้นะคะ ไม่ไม่สวยงามเหมือนหน้าแล้งนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ยายก็ คุณยายแก่เขาบอกว่าเขาอยากมา เยี่ยมเพื่อนเขา พอดียายเดินผ่านมายายเห็นท่อน้ำมัน มีน้ำพุ่งขึ้นมา ยายคิดว่าเป็นท่อน้ำเป็นวัดเก่าแก่นะคะ อันนี้แถวชนบทบ้านนอกเราก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะเขาจะมีธาตุ ธาตุใส่ ทำนา พ่อแม่พี่น้องเขาก็เอาเด็กๆมาฝากไว้กับผู้ดูแลเหล็กทาง ส่วนของอบตเขา จัดสรร งบประมาณจะมีพวกชาวบ้านมาทำความสะอาด มาทำความสะอาดให้โล่งเตียนที่แวะมา เห็นคลิปคุณยายก็ กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะอย่าปัดคลิปยายทิ้งล่ะ เป็นกำลังใจสู้ๆกันด้วยกันนะเป็นเป็นบวกเนาะเขาเรียกเนาะคนบ้านๆเราเรียกบวก เป็นแอ่งน้ำนะคะแล้วก็เอาวัวควายมาเลี้ยงกันตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าหน้าแล้งหันจังสิทธิ์ที่จำได้นะหรือว่ายายจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีรูปช้าง รูปช้าง ที่แวะมา เห็นคลิปคุณยายก็ กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะอย่าปัดคลิปยายทิ้งล่ะ เป็นกำลังใจสู้ๆกันด้วยกันนะคะ ข้างๆวัดนี่แหละค่ะยายไม่ได้เข้าไปในวัดเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยเดินเข้ามาข้าง ในบริเวณศูนย์เด็กเล็กค่ะ แต่ที่ข้างๆศูนย์นี้จะเป็นวัดนะคะ จะเป็นวัดไปภาพ ข้างๆวัดนี่แหละค่ะยายไม่ได้เข้าไปในวัดเลยนะคะ บ้านหมู่บ้านเรานะทำเป็นรูปปั้นไว้ให้นะคะเป็นศาลปูตาที่แวะมา เห็นคลิปคุณยายก็ กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะอย่าปัดคลิปยายทิ้งล่ะ เป็นกำลังใจสู้ๆกันด้วยกันนั่งมาเลี้ยง เลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะจะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะบริเวณวัดนะคะอันนี้มามาเล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนค่ะ มาเลี้ยงเลี้ยงกันที่วัดเลยค่ะ จะเป็นทรายเป็นอะไรค่ะ บริเวณวัดนะคะ ตอนพระเวสสันดร เข้าเมืองค่ะ อันนี้จะเป็น ส่วนทางของพระอาจารย์ท่าน อนุโมทนาให้ทาง จะมีพวกชาวบ้านมาทำความสะอาด มาทำความสะอาดให้โรงเตียนถ่าย เป็นคลิปให้ดูค่ะ เป็นศูนย์เด็กเล็กค่ะ ธรรมดา ของเราบ้านนอกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านหมู่บ้านเรานะทำเป็นรูปปั้นไว้ให้นะคะ เป็นศาลปู่ตาเข้าโรงเรียนก่อนเข้าเรียนก็คือเป็นศูนย์เด็กเด็กเล็กตัวนี้บริเวณวัด อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์เด็กเล็กของหมู่บ้านเรานะคะ ทั้งหมดจะมาเอา ลูกๆหลานๆมาเป็นห้านนั่นแหละเขาจะเรียกเป็นห้าน เด็กๆก็มาเล่นกันตรงนี้ค่ะ สมัยก่อนเมื่อ เมื่อตอน ยายยังเล็กๆ